ทานกราบทูลทราบฝ่าพระบาท ข้าพระพุทธเจ้านายปกรณ์ กรรณวัลลี ปลัดจังหวัดลำปาง มีจังหวัดลำปางนะครับ ท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลำปางนะครับ ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปาง ปัจจุบันนี้นะครับ ก็สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรี
นายิกกิตติมศักดิ์ด้วยพระองค์เอง หลังจากเสด็จสวรรคต สมเด็จพระเจ้า พระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานทุนทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นทุน
เชิญครับ มอบครับ ถ่ายครั้งถ่ายรูปจากหลัง นิดนึง แต่ว่ามันดีขึ้นนะ แต่ว่าวันก่อนมันปวดมาก ก็เรียนเชิญนะครับ นอกจากนั้นเราก็จะมีเรื่องของการมอบถุงยังชีพนะครับ ให้กับพี่น้อง
นะครับ เรียนเชิญลงทะเบียนได้เลยที่ด้านหน้าหอประชุมนะครับ